บางครั้งเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะฮะเกิดจากการบันดาลโทสะแล้วก็ขาดสตินะฮะเวลาทำอะไรลงไปบางทีกลับมาแก้ไขไม่ทันเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรคิดดีๆแล้วก็ตั้งสติอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม ใช่ อืม ค่ะ แล้วก็พยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายด้วย ไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีคนฟังปัญหาก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ
อืม
มาที่เรื่องราวของการเมืองกันบ้าง
อืมวันนี้คุณสุเทพ เทือกสุบรรณนะครับออกแถลงการเป็นฉบับที่สองนะครับเนื้อหาหลักใหญ่ใจความนะครับก็พูดถึงให้วุฒิสภาเร่งหารัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศครับ โดยนายสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสพร้อมด้วยแกนนำนะครับออกแถลงการฉบับที่สองว่าประเทศในขณะนี้อยู่ในภาวะที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินส่วนผู้ที่อ้างว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีไม่มีอำนาจตามกฎหมายที่จะสั่งการบริหารราชการแผ่นดินสถานการณ์แบบนี้หากปล่อยไปจะส่งผลเสียหายต่อประเทศเพราะหลังจากรัฐบาลยุบสภาก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับขณะนี้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศก็มีมากขึ้นจนเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะชะงักงันและผู้ที่อ้างว่าเป็นรักษาการแทนนายกก็ไม่สามารถใช้นโยบายการคลังมากระตุ้นเศรษฐกิจแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้ยิ่งจะเป็นการซ้ำเติมปัญหาปากท้องของประชาชนจึงเป็นความจำเป็นเร่งด่วนนะครับที่จะต้องหานายกรัฐมนตรีและรัฐบาลอำนาจเต็มมาทำหน้าที่โดยต้องทำตามประเพณีการปกครองของไทยที่ผ่านมาซึ่งก็มีวุฒิสภาเพียงองค์กรเดียวที่เป็นองค์กรโดยชอบด้วยกฎหมายจึงเป็นอำนาจโดยชอบธรรมที่วุฒิสภาจะเร่งหารัฐบาลใหม่มาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจครับ